The Journey
แปลว่า
เที่ยว เอาเหอะภาษาอังกฤษผมไม่ถนัดต้องยกประโยชน์ให้คุณศักดาธร
ก็เวอร์ชันนี้นะครับเป็นไอเดียของน้องปอง ที่อยากจะให้มีอะไรพิเศษพิเศษเราแบบ 5 ปีแล้วเราก็ต้องแบบอัปเกรดกันบ้างเนาะแบบจากธรรมดาธรรมดาเราก็เริ่ม go inter อะไรกันบ้าง
อย่าใช้คำว่าเราอย่าใช้คำว่าเรา
อะไรนะ เรามากันเป็นกลุ่มเรามากันเป็นกลุ่ม ก็เลยเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแต่ว่าผมก็แปลตรงตัวมากๆนะครับใครฟังแล้วตลกก็ขออภัยด้วยนะครับ
ยังไงต้อง
อย่าซีเรียสว่าต้อง grammar ไวยากรณ์เป๊ะๆนี่อย่าไปซีเรียสขนาดนั้นนะครับ
โอ้ขอบคุณมากสำหรับคำรับรองจากคุณวันธงชัยเรื่อง grammar
ไม่แต่ยังไงก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับพี่นัทที่ช่วยแต่งด้วยครับผมสุดยอดมาก
ให้เวอร์ชันนี้ไปเป็นเวอร์ชันฮาวา
ฮาวา
ฮาวา
จริงกว่าจะพูดให้พี่นัทตรวจผ่านนี่ต้องแก้หลายรอบนะ
Journey ใช่ไหมมี journey เดี๋ยวก่อนแก้เนี่ยพูดต่อด้วยเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจว่าแก้อะไรเข้าใจปะ
แก้ เอาเว้ย
ชงตัวเองนะพี่ชงตัวเอง
อย่าไปปลุกกระแสไฟที่มันเริ่มมอดลง
นี้ก็รู้เนี่ย
นี่เพิ่งเริ่มเองนะเนี่ยเพิ่งเริ่มก็จะฟินกันแล้วเหรอ
เอาเถอะ
อะไรเลย
อยากรู้จริง VTR เมื่อกี้
เป็นยังไง
ใครทำอ่ะใครทำ
รูปแบบ เขารู้หมดเลย
ได้ข่าวว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้มีอุปการคุณแฟนคลับทุกๆบ้านช่วยกันส่งรูปที่ประทับใจมานะครับเป็น before ของ and after ของแต่ละคน ซึ่งจะออกอากาศที่นี่เท่านั้นนะครับเราจะไม่ออกลงสื่อสาธารณะเด็ดขาดไม่ฉะนั้นทุกคนจะโดนประเด็นศัลยกรรมกันหมดแน่นอน
รู้หมด
อย่าใช้คำว่าทุกคนอย่าใช้คำว่าทุกคน
โอ๊ยก็รอดอยู่คนเดียวคนหน้าตาเลวลงอยู่คนเดียวเนี่ย
เราเรียกว่า
เดี๋ยวก่อนเราให้คนอื่นคุยบ้างไหม
ไปไม่ถูกเขาเรียกว่าหล่อคงเส้นคงวา
โอ้ย
พูดมันไม่เห็นภาพขอดูอีกรอบได้ไหม ขอดูอีกรอบได้ไหม
ยังจะดูอีกเหรอ
ไล่มาเป็นรายคนเลย
ขอดูอีกรอบแล้วกัน
ฮะโอ้โห
ใครอ่ะ
ไอ้จิ้งจกนี่มันใครเนี่ย
จะเอาเป็นลายแบบเป็นภาพรวมหรือเอาเฉพาะ
ใหม่มาได้แล้วเร็ว
เดี๋ยวอันนี้รีทัชหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจคำว่าพัฒนาการไหมยูโน่
เดี๋ยว อยากรู้รีทัชหรือเปล่าต้องดูของจริง
ไม่ได้เดี๋ยวก่อนดิจะเปิดตัวแรงนี้ได้ไงต้องเก็บไว้หน่อย
เอาของพี่นัทคนเดียวพอครับ
V2 ได้เลยครับ V2 มาเลยครับ
เฮ้ยอะไรยังไม่ทันได้วิจารณ์เลย
ว่าเฮ้ยนี่เขาหล่อมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วอะ
เอาขึ้นมา เกาหลี
คืออะไรเนี่ย
นี่มันเอ็ดเวิร์ด
ไม่มันเปลี่ยนกันคอมันเอียงคนละข้าง
แจ็คหูซ้ายแจ็คเปลี่ยนไป
ไปใส่กระดูก
หูข้างซ้ายแจ็คเปลี่ยนใหญ่ขึ้นนิดนึง
ครับ โอ้ยบ้าไม่อยาก
ต่อเขาหล่ออยู่แล้วเขาหล่ออยู่แล้ว คนนี้โอ้โห
นี่นะ
สมัยนั้นเป็น AF ที่อายุน้อยที่สุดสมัยนั้น
สมัยยังแบ๊ว
ตอนนี้
ดูตอนนี้
โอ้โห ที่คอนเสิร์ตตอนนี้หัวเป็นปลาดุกฟูไปแล้ว
ทำงานนะจ๊ะจะบอกให้ทรงเนี้ย
ต้องรอสร้างนานนะกว่านกจะมาทำรัง
มุกนี้เด็ด
ต่อไปครับโอ้โห
ไหน
ภาพปัจจุบันนี่ทำไมดูไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
เดี๋ยวอันไหนก่อนอันไหนหลังเนี่ย ไม่ใช่เป็นดูสาวเหมือนเดิมทั้งสองรูปเลย
เวลาผ่านไปยังไงฉันก็สวยของฉันคง
เชื่อ
ไม่ได้ทำศัลยกรรมอะไร
สตาร์ฟไว้แล้ว
สตาร์ฟไว้แค่นี้เวลาจะผ่านไปพี่ก็อายุเท่าเดิม
โอเค
ไม่เพราะว่ารูปใหม่ของพี่อิงก็เป็นรูปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว
เอารูปใกล้เคียงกันใช่ไหม
ใจร้ายนะ
ปี6ผ่านไป
โอ้โห ข้ามไปเลยเลย
เฮ้ย
ช่างกลอะไรที่ไหน
เฮ้ยวันนี้เขาไม่ได้วันนี้คอนเสิร์ตนะเนี่ยคนนี้
โอ้โห
วันนี้มาแล้ว
ผ่านไปดูแบบว่ามีการศึกษาขึ้น
หนุ่มโกหลัง
ตอนแรกดูโง่มากเลยนะตอนนี้ก็เรียนอยู่แล้วนี่นะ
ไม่ ตอนนั้นดูเหมือนเด็กช่างกลไงพอเห็นรูปอ้าวนี่เป็นเด็กเกษตรนี่ไม่ใช่ช่างกลแห่งชี
เกษตรนี่คือทำนา
จริงๆผมไม่อยากวิจารณ์มากต้องสงบปากสงบคำนะ
รอดูพัฒนาการที่แย่ลงของคนคนนี้ครับ
ไม่แต่ว่าเขาเลือกรูปมาดีไง
ดูตัวจริงดีกว่า
เฮ้ยนี่ก็ไม่เปลี่ยน
รูปนี้เอาไปขยายด้านข้างหรือเปล่าเพราะปกติน่าจะรีบกว่านี้นะ
รูปเก่าแน่เลย
ช่วงนี้กำลังช่วงบวมน้ำอยู่ในบ้าน ออกมาเนี่ยจะไม่ได้เห็นภาพบวมน้ำแบบนี้แล้วนะครับ
แล้วตอนนี้ครับน้ำหมด
น้ำหมดนะครับผม
โอ้โห
ท่านเปลี่ยนแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แค่ปี11
อะไร
ฉันจะพูดตรงนะ
ว่า
ไอ้รูปแรกอ่ะคือฉันมีรูปดีเยอะมาก แต่ทำไม ทำร้ายกันแม้กระทั่งรูปภาพ ขอสวยกว่านี้หน่อย
ไม่ก็ตอนเลือกรูปไม่ยอมไปเลือกกับเขาไง
ปัจจุบันสวยแล้ว
สวยอยู่สดใสสดใสดี
โอ้สวยยิ้มสวยเขามีความรัก
ไม่อย่างนี้เขาเรียกสวยลากไส้แล้วเนี่ย
จะลากเราปะล่ะ
บ้าเราไม่ลากคนที่มีเจ้าของแล้วหรอก
ชิงเล่นก่อนไงเดี๋ยวมันโดนไง มันโดนเลยชิงเล่นก่อน
ต่อเลย
ช่างอีกคนหนึ่ง
เต้เราไปเต้เรามีหนึ่ง
ตอน
เขาแรกๆเนี่ย
ตอนก่อนเป็นช่างกลตอนนี้เป็นช่างแม่ รู้กันแค่ข้างใน
โอ้โห เขามีหนวดบนเพิ่มขึ้นมา
แล้วก็มีขนตรงคางขึ้นนิดหน่อย
ดูเข้มขึ้นนิดนึง
ครับผม
โอเค ทำไมฟ้านไม่พูดล่ะครับ
อันนี้เปลี่ยนแปลงเยอะสุด ทรงผม
เปลี่ยนเรื่องทรงผมที่เห็นได้ชัดก็ นะฮะก็เพิ่งกลับมาจากทางธรรมนะฮะบุญมาฝากทุกคนแล้วกันนะครับผม
สาธุครับผมสาธุครับพี่โจครับ
มีสาระคนเดียวจู
เราต้องเตรียมตัว
โอ้ยหล่อขึ้นหล่อขึ้นจริง
อ่ะ ต่อไป
เปลี่ยนไปเลยไหม
เฮ้ย
โอ้โห
โอเค
เฮ้ยไม่รู้จะวิจารณ์
เต็มที่เลย
ทุกคนเงียบเลย
เดี๋ยวจะวิจารณ์ เดี๋ยวนะจะวิจารณ์ต้องให้มิวสิกวิจารณ์
วิมิววิจารณ์ไม่ได้พอๆกัน
อ๋อเหรอ
ไม่ได้
เซ็กซี่ขึ้นทุกส่วน
เซ็กซี่เซ็กซี่
สวยขึ้น
ผ่านกูเถอะ
เปลี่ยนไปเลย ไป
รวมน้ำก็จะไม่ใช่อยู่ช่วงรวมน้ำเหมือนกัน
เขารอดู after อยู่
after มา after เลยครับ
ไม่ทราบว่าคนเลือกรูป
ดัง
คนเลือกรูปเกลียดอะไรดิฉันหรือเปล่าคะ
เขาไม่ได้เกลียดเธอเธอเป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อ5 ปีที่แล้วอ่ะ
ทำไมเมื่อก่อนไม่เห็นรู้สึกว่าอ้วนเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเมื่อก่อนก็
รู้สึกเป็นคนเดียวแล้วแหละ
เมื่อก่อนก็ดูก็โอเคฉันก็โอเคที่หว่าเอวก็มีตูดก็โอเค แต่ว่าพอผอมแล้วกลับไปดู
อ๋อเพิ่งจะยอมรับเมื่อ5 ปีผ่านไป
ไปอีกไปครับ
พี่ปอหน้าบานมาก
เมื่อก่อนนี้จริงๆยังไม่มีคำว่าแอปเดานะเกิดขึ้นนะ5 ปีที่แล้วเนี่ย
ฉันไม่ค่อยปากเห็นป่ะ
ทำไมรูปปัจจุบันดูดีอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยสวยมาก
หัวกับคนทำมาเนี่ย
เขาเส้น
เปล่า
เขาเป็นคนทำก็ต้องยอม ยอมเขาไม่ยอมเขา
พี่แฟนคลับเขาทำให้
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ